Oh my god Oh my god วันนี้วันนี้แหละทุกคนพี่เจฟของเรานะคะ Jeff Satur ก็ได้ทำการออกเพลงใหม่มาแล้
ถูก
ว กับเพลงที่มีชื่อว่า Ride or Die แล้วเป็นแบบว่า Official Music Video ด้วย ไม่ได้มาแค่เพลงแต่อย่างใด คือมี MV ให้ดูด้วย
คือดูจากหน้าปกนี่เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ปะ
แงนแงนแงน
Rockstar สุดๆ เอ
เออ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 
อ ก็จริงๆ ตอนนี้เพลงปล่อยไปประมาณ 3 วันแล้วนะคะ ทุกคนเตรียมเข้าสู่ 1 ล้านวิว เออ เราก็จะมาแบบฉลอง 1 ล้านวิวไปเลยเพราะว่ายังไงก็ถึงอยู่แล้วนะคะเพราะอีนี่คนเดียวก็แสนวิวแล้วแหละ อืม ก็เดี๋ยวเราไปดู MV แล้วก็ฟังเพลงไปพร้อมกันเลยนะคะ
Let's go
เพราะว่าเห็นเขามีค่ายมีสตูดิโอของตัวเองไง
ว้ายฟอนต์สวยเวอร์
ทำถึงอะ
ปึ้ง
อีทองคำปะเนี่ย
เบฟแฟนน้องปายค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอิงฟ้าเหรอ
no
เออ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 
ตรวจจับขึ้นสมอง
อืม
คิดอะไรอยู่
คิดถึงกูนะสิ
อืม
Anyway น้ำตาไหลน้ำตาไหล
อุ๊ย
แต่เขาฟิตหุ่นจริงเนี่ย
อืมแต่มันดูลีนอะ
ใช่ ท่อนฮุกคือใช่อ่ะ คือชอบมาก
เออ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 
อ่า
Feel
มีความชอนเมนเดสเบาๆจังหวะท่วงทำนองอ่ะ
อืม
การออกเสียงอ่ะ
ว้าย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่นี่
ว้ายอุ้ยชอบท่อนนี้
กูรู้สึกว่าพี่เจฟเนี่ย
เขาเป็นโจรเหรอไปปล้นปล้น
ทำ MV ถึงมากเออซ้อนเอาผู้สาวซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วหล่อมาก
Anyway
เจ้าชายกับเจ้าหญิงปะราชินี
ท่อนฮุกเพราะมากนะ
ถูก เนี่ย คือแรงกับกูมากนะ
คือกูเป็นเจฟกูแบบลดลงไปแล้ว กลัวมันเห็นอะไร
บังทำไม บังทาง
แรงอ่ะอุ้ยชี
หักหลัง
อืม
แต่ก็เหมือนดูรักพี่เจฟนะ
เฮ้ยเพอเลยอ่ะหกต้น
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย ใจหายมาก
ไม่มีอะไรค่ะทุกคน
ไดมอนด์
เลดด้วย หรือทับทิม หรือทับทิมเขาเรียกว่าอะไรนะภาษา
ทีมสยาม
อุ้ยซันชายเห็นปะสืบเนื่องมาจากเพลงดึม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 
จริงเหรอ
อืม
ไม่รู้ว่ามันแบบ
ก็เดาไป
อืม
เอ้
จบ
เพลงจบไวมากกูจะ
ย
ใช่
บ้าสามนาท
MV เหมือนมาสามีนาทีสามนาทีหกวิ
คือกูอึ้งอึ้งตรงไหนก่อนดิ
เออ มันไวด้วย แล้วก็เพลงก็คือฉับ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 
มันไว อืม
แต่เอาตรงๆยังไม่ค่อยเข้าใจ MV เท่าไหร่
ก็ด้วยอาจจะต้องแบบไปดูความหมายเพลงนิด
อืม
แต่แบบว่าจากเขาเรียกอะไรจาก
นึงแต่
acting ของของพี่เจฟอะเหมือนแบบมีความจิตจิตปะ
อืม อืม MV ชีเป็นทางนี้ตลอดเลย
อืมนึกถึงหนังที่เขาจะทำเลยเนาะ
อืม ใช่ แต่ว่าด้วยความที่เราอะติดตามพี่เจฟเสพจากผลงานเป็นหลักนะคะทุกคนก็คือเอาจริงก็ค่อนข้างชอบเพลงพี่เจฟมาตั้งแต่แบบอู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าจนมาถึงเพลงล่าสุดน้องโตโนตบอกเลยว่าท่อนฮุกเพอมาก
อืมอืม อืม
ชอบท่อนฮุกมาก ไม่ใช่เลยหรอกที่ชวนมา react อะเพราะว่าเนี่ยไปเข้าเซเว่นแล้วเขาเปิดท่อนฮุกแล้วมัน
นี่เพลงอะไรวะ
ใช่เพลงอะไรวะแล้วเสียงเหมือนเจฟมากก็เลยนึกขึ้นว่าอ๋อเจฟมีเพลงใหม่ออกมา
จำอืมจำเสียงได้
แต่ว่าไม่รู้ว่าออกมานานแค่ไหนแล้วจนมาดูอ๋อออกไปสามวันแล้วแล้วก็จำท่อนฮุกได้ว่า นี่คือเสียงเจฟต้องกลับไปฟังแล้วก็ต้องกลับไป react
เออ
เออ
แบบ คือมีเป้าหมายเลยมี goal เลย
ใช่ว่า ว่าต้องกลับมา react ต้องมาฟังเพลงเต็มให้ได้แล้วก็ไม่ผิดหวัง ชอบท่อนฮุกทั้งท่อนเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะมากแต่ว่าท่อนอื่น ๆ เราก็รู้สึกว่า ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ คือไม่แย่อืม
ต้องไปฟังหลายๆรอบ
อืมอืมอืม
ไม่แย่แต่ว่าท่อนฮุกคือชอบมากท่วงทำนองจังหวะดนตรีอะไรเงี้ยแล้วก็การออกเสียงของพี่เจฟดูเลิศคือชีเป็นคนเสียงดีอยู่แล้ว
อืม
เสียงมีเอกลักษณ์อยู่แล้วอะไรเงี้ย
กูรู้สึกว่า เออเขามีความ unique ไม่ว่าเขาจะร้องเพลงอะไรเขาเหมือนดีไซน์ให้มันเข้าปากตัวเองเนาะ
อืม แล้วเสียงเขาคือมันชัดมากอะทุกคน ชอบเป็นคนชอบเสียงพี่เจฟมากๆอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเก็บไปไม่บอกเอฟนะ
อืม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 อันนี้ใครจะพูดอะไรอีกไหม
ชอบค่ะ
ชอบเหมือนกันค่ะ
รักมากค่ะ
เออ ก็ต้องมาติดตามต่อกับผลงานต่อๆไปของพี่
ใช
ใช
เจฟเนาะว่า
่
่
ในการ comeback หน้าๆนะคะ จะแบบเป็นเพลงไทยหรือว่าจะเป็นเพลงอังกฤษอีก ก็พวกเราเองก็แบบ support พี่เจฟ
ถูก
มากๆเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่วิมานหนามก็แบบไปดูในโรงนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำคลิปให้ด้วยทำ vlog ให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ติดตามผลงานของพี่เจฟเสมอนะคะทุกคนรวมไปถึงใครที่แบบเป็นแฟนคลับพี่เจฟหรือหลงหลงเข้ามาดูก็สามารถแบบไปติดตามผลงานของพี่เจฟในอนาคตได้หรือจะผลงานเก่าๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนสุดท้ายนี้นะคะ
อืมจริง อืม
ทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ
กลิ้งกลิ้ง
จะได้ไม่พลาดอะไรไม่จากช่องเรานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย
รักพี่เจมเยอะๆ